สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ มาพบกับผมแสบคนนครอีกเช่นเคย แสบคนนครก็จะมีพระเครื่องเครื่องรางของขลังมาให้ชมกันเกือบทุกๆวันนะครับ วันนี้มีทั้งหมด สาม รายการด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะมาชมเครื่องรางของขลังนะครับ ก็มาทราบช่องทางติดต่อแสบคนนครก่อนนะครับ แสบคนนครติดต่อได้ทั้งหมด สาม ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรกติดต่อผ่าน ไลน์นะครับ คุณลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ แอดเป็นเพื่อนกันใน ไลน์นะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ ช่องทางที่สองติดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือ ศูนย์ แปด สี่ หก เก้า หก เก้า สาม เก้า แปด นะครับ ช่องทางที่สามติดต่อผ่าน Facebook Facebook ชื่อแสบคนนครครับ โอเคครับ วันนี้เครื่องรางของขลังมีทั้งหมด สาม รายการด้วยกันนะครับ มาชมรายการแรกก่อนนะครับ มีแต่ของแรกๆทั้งนั้นเลยครับคุณลูกค้า นี่ฮะ รายการแรกนะครับคุณลูกค้า รายการแรกนี่ รายการแรกก็จะเป็นลูกลูกอมนะครับ ลูกอมผงกระดูกผีนะครับ วัดโพท่าเตียนนะครับ ของพระอาจารย์หนูนะครับ ปลุกเสกนะครับคุณลูกค้า ปีพศสองสี่แปดสี่ นี่ครับ นี่วัดโพนะครับ ซึ่งผงกระดูกผีเนี่ยผมบอกเลยว่าของนี่แรงครับ ท่านใดที่อยากจะขอพร อยากจะค้าขาย หรือว่าท่านใดที่เดินทางท่องเที่ยวนะครับ ท่านใดที่เป็นข้าราชการตำรวจนะครับ ถ้าเกิดมีติดไว้นะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับ อธิษฐานขอช่วยเหลือเราได้นะครับ ถ้าเกิดเราบูชาได้ถูกต้องนะครับ ถูกโฉลกนะครับ สิ่งนี้ก็จะช่วยท่านได้นะครับ ช่วยท่านได้นะครับ นี่ผงกระดูกผีก็จะเป็นผงกระดูกผีที่เอามาเป็นมวลสารนะครับ นี่ฮะ ของนี่แรงจริงนะครับ นี่ท่านใดที่ทำงานกลางคืนนะครับ นี่เมตตามหาเสน่ห์นะครับ ขออธิษฐานได้เลยนะครับ นี่รายการแรกนะครับสำหรับลูกอมผงกระดูกผีนะครับ วัดโพท่าเตียนนะครับ ของพระอาจารย์หนูนะครับ อาจารย์หนูปลุกเสกนะครับ รายการที่สองครับคุณลูกค้านะครับ รายการที่สองก็จะเป็นปลัดขิกนะครับนี่รายการที่สองก็จะเป็นปลัดขิกนะครับปลัดขิกของหลวงพ่อสนิทนะครับ หลวงพ่อสนิท วัดลำบัวลอยนะครับ นี่เป็นปลัดขิกสอนนารายณ์นะครับคุณลูกค้านะนี่ฮะ อันนี้เป็นปลัดขิกนะครับ ของหลวงพ่อสนิทนะครับ วัดลำบัวลอยนะครับเป็นปลัดขิกสอนนารายณ์ นี่สวยสดงดงามครับคุณลูกค้า เมตตามหาเสน่ห์ นะครับ เมตตามหาเสน่ห์ นะครับค้าขายดีครับคุณลูกค้า ค้าขายดีนะครับ พ่อค้าแม่ค้า นะครับหรือว่าคนที่ค้าขายนะครับต้องมีติดไว้นะครับสำหรับ ปลัดขิกนะครับ หายากครับปลัดขิก นะครับ สวยสวยมากเลยนะครับ นี่ฮะ ค่อยๆชมนะครับคุณลูกค้าลูกค้าที่ชื่นชอบองค์ไหนก็ทักทายกันเข้ามานะครับ นี่ครับ สำหรับปลัดขิกของหลวงพ่อสนิทนะครับวัดลำบัวลอยนะครับ ปลัดปลัดขิกนะครับสอนนารายณ์นะครับท่านใดที่สนใจก็ทักทายกันเข้ามาครับ นี่ค้าขายดีนะครับคุณลูกค้า มาดูรายการที่สามนะครับ รายการที่สามก็จะเป็น ตะกรุดนะครับตะกรุดพิสมรนะครับ ตะกรุดพิสมรหลวงพ่อแก้ว วัดพวงมาลัยนะครับ นี่ นี่ครับ ฉายาว่าตะกรุดพิสมรนะครับถอนไม่ได้นะครับ พระพุทธคุณความเข้มขลังของตะกรุดนะครับของพิสมรเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเป็นที่เลื่องลือนะครับ ไม่มีเวทมนต์ใดนะครับหรืออาวุธใดเนี่ยมาทอดถอนให้ตะกรุดเนี่ยเสื่อมคลายได้นะครับนี่ตะกรุดของพิสมรนะครับตะกรุดพิสมรนะครับ ของหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย นะครับหายากครับผู้ลูกค้า หายากนะ นี่หายากครับ ถ้าแดดที่สนใจนะครับก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ของดีๆแบบนี้ หาค่อนข้างยากครับ นี่ครับ วันนี้มีทั้งหมดสามรายการด้วยกันครับลูกค้านะครับท่านใดที่ชื่นชอบรายการไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น ลูกอมกระดูกผีนะครับ นี่ วัดโพธิ์ท่าเตียนอาจารย์หนูปลุกเสกนะครับ นี่มีติดไว้นะครับ พ่อค้าแม่ค้าตำรวจทหารนะครับ นำไปใช้ได้หมดเลยนะครับ นะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของปลัดขิกของหลวงพ่อสนิทนะครับ วัดลำบัวลอยนะครับ ปลัดขิกสอนนารายณ์ นะครับ ค้าขาย เมตตาค้าขายนะครับ หรือว่าจะเป็นตะกรุด พิสมรนะครับหลวงพ่อแก้ว วัดพวงมาลัยนะครับ เข้มขลังครับคุณลูกค้า นี่ นะครับ มีทั้งหมดสามรายการครับนะวันนี้มีทั้งหมดสามรายการ ลูกค้าท่านไหนที่ชอบรายการไหนนะครับ ทักทายแสบคนนครมานะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่คอยติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็โอกาสหน้าก็จะมีพระเรื่องพระเครื่องนะครับ หรือว่าเครื่องรางของขลังมาชมกัน เกือบทุกๆวันนะครับ วันนี้แสบคนนคร ต้องขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ